ครั้งแรกในชีวิตครับ ไอช่อนครับ ไอช่อนครับ ไอช่อน เกี้ยวพาราสี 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 อยู่ด้วยกันสองตัว ไม่ยอมขึ้น เกี้ยวกันอยู่นั่นแหละ เกี้ยวกันดีนัก ยอมขึ้นเหรอ โอ้โห ติดแงก ไม่ติด ไม่ติด หลุดมาละ เกี้ยวกันดีนัก โอ้ย ได้ทีละสองท่านผู้ชม <laughs> มันเกี้ยวกัน โอ้โห เกี้ยวกันก็ตายทีละสองละมึง ไอ้ช่อน เอ้ย โอ้ ติด ไป ลงไปเอาข้างล่างกันดีกว่า ผมว่านะ ไปเอาไอ้ช่อน ยิงได้ทีละสองครับ โอ้โห เพิ่งครั้งแรกนะผมเนี่ย เดี๋ยวได้ ปล่อยมัน นั่นแหละ ไป เราลงไปเอาข้างล่างกันครับ เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง อยู่ไหน ครั้งแรกในชีวิตท่านผู้ชมเอ้ย มาดูกัน ทำไมมันถึงเกี้ยวกัน เอ้ย โอ้ย โอ้ย สาย PE ติดสาย PE เอ้ย ติดสาย PE เอ้ยนี่ ของแท้ท่านผู้ชมเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตครับ ได้ปลาช่อนเป็นคู่นะ โอ้โห สวัสดีครับ FC ทุกท่าน แล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel ครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ ที่ผมพาท่านผู้ชมมาออกหมาย แล้วก็เป็นวันที่แบบโคตรฟลุกเลยครับ ยิงปลาช่อนนัดเดียวได้ทีละสองตัวนะท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ไซส์นี่คือเท่ากันเลยครับ น่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยแหละ มันเกี่ยวกันอยู่ มันเกี่ยวกันในน้ำนะครับ มันไม่ยอมขึ้นผิวน้ำไง ดี มันดีคือเราอาจจะยิงในแนวดิ่งนิดนึงนะ ไม่ถึงกับแนวดิ่งจนเกินไปนะครับ ประมาณกี่องศาเนี่ย ประมาณ 60-70 องศาเนี่ย ประมาณ 70 องศานะครับ ไซส์เท่ากันเลยนะผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ กัน โอ้โห เอ้ย ติด ตัวนี้ไม่ทะลุ น่าจะเป็นตัวที่สองที่โดน ตัวแรกนี่คือทะลุแน่นอนนะครับ มา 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 โอ้ นี่ครับ โคตรฟลุกเลย ได้ทีละสอง โอ้ย เพิ่งครั้งแรกนี่แหละ ปลาช่อนทีละสองนะครับ เกิดมาก็ไม่เคยได้ โอ้ย หมาน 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 มันไม่ได้เลี้ยงลูก ดูดีหมดแล้วนะครับ ดูอยู่นานพอสมควรเลยล่ะ เราดูแล้วคือมันยังไม่มีลูก ก็เลยซัดนะครับ ก็ถือว่าหมาน ไป เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อ ข้างบนครับ โน่น หน้าไม้ยังอยู่ข้างบนโน่นอยู่เลย นี่ หมายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทางผมเองก็ไม่ได้มาเยือนหมายอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงมานานแล้วนะครับ ก็เลยกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โอ้โห หมาน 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 นี่มันยังอยู่ในนี้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวแรกเนี่ย ผมยิงไปแล้วนะครับ ยิงไปแล้วนึกว่าไม่โดน ไม่น่าจะต่ำกว่า 2 โลแล้วตอนนี้ โอ้โห อ่ะ เอาแช่น้ำไว้ก่อนสักครู่ ไป เดี๋ยวเราเจอกันข้างบนอีก ใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับ ดูกันว่ามันยังจะขึ้นอีกไหม ไป เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ ตอนนี้ก็ปลาก็ไม่ขึ้นแล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวเราลงไปชั่งน้ำหนักปลากันดีกว่าท่านผู้ชม ก็ไปลุ้นไปชมกันว่าแต่ละตัวน้ำหนักเท่าไหร่นะ ไป เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน เนี่ย ข้างล่างโน่นแหละ ปลาก็แช่ไว้โน่น โน่น ว้าย โต้ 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 หมด เดี๋ยวเรามาชั่งกันดูว่าสามตัวนี้หนักเท่าไหร่ ผมจะเทเลย สามตัว นี่ มาชั่ง อะไรวะ โอ้ ตกใจหมดนึกว่าต่อ 00 กิโลกับ 1 ขีด โอ้ ไม่ถึงกิโลเหรอวะเนี่ย ตัวเนี้ย gripper หนัก 2 ขีดนะท่านผู้ชม ก็เบ็ดเสร็จก็ ตัวนี้ก็จะหนักอยู่ที่ 9 ขีด ไม่ถึงกิโลเว้ย ตัวที่สอง ตัวนี้น่า โอ้โห ทำเป็นรุนแรง น่าจะหนักกว่าตัวแรก เอา โอ้โห หลุดเลยกู โอ้โห <laughs> หลุดเลย gripper ออกแล้ว gripper หลุด gripper หลุดตัวนี้ ตัวนี้หนักกว่าตัวเมื่อกี้ ไม่มี gripper นะ อย่าดิ้น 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 กิโลกับขีดหนึ่ง สองตัวรวมกันก็ 2 กิโล พอดิบพอดี ไอ้ตัวเล็ก เอ้ย มาชั่งไอ้ตัวเล็กหน่อยดิ ตัวเล็กตัวนี้ 5 ขีดจะถึงหรือเปล่า ตัวเล็ก เอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย ไปไหน ต้องไปไหน มันจะอะไรนักหนาวะ ตัวเล็ก 6 ขีด โอ้ เท่ากับว่า 2 โล 6 สามตัวนี้ อ๋อ มาเรียงเลย เพราะว่าจะเก็บกลับบ้านละ อ่ะ มาดูกัน โอ้ย แจ๋ว โอเค ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ กับตามล่าปลาช่อนสนุกๆ แบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องมั่วซั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไร วันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับ กับปลาช่อนสามตัวหมานๆ ครับ แล้วเอาไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป กลับบ้านกัน แป๊บ นี่ใส่แว่นตาก่อน แดดมันร้อนนะครับ ปิดกล้องเพียงเท่านี้ ไป